ขนาดไซส์มาตรฐานของผู้ชายเนี่ยคิดว่ามันควรเป็นเท่าไหร่
สำหรับผมนะฮะประมาณห้าสิบสองไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไป
สำหรับการที่เขาลองสำรวจในผู้ชายทั่วโลกหรืออาจจะผู้ชายไทยด้วยก็ได้เนาะเขาพบว่าปกติแล้วเนี่ยจูที่ยังไม่แข็งดีจะมีจะมีความความยาวอะไรประมาณนี้อยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า นิ้วพอตอนมันแข็งแล้วเนี่ยจะมีน้อยคนที่จะมีความยาวถึงแปดนิ้วคือหนึ่งร้อยคนมีแค่หนึ่งคนที่จะยาวถึงแปดนิ้วเลย
แปดนิ้วขนาดไหน
โอ้อาจจะยาวมากๆเนาะไม่เคยเห็นเหมือนกันอันนั้นอาจจะเป็นม้าแล้วนะผมเออนะคือเราเราก็เลยมองว่าเอ๊ะมันประมาณไหนเนาะแต่เขาบอกว่าประมาณ
ไม่เคย
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ชายทั่วโลกนะครับจะมีขนาดเมื่อยาวแล้วนะฮะอยู่ที่ประมาณหกนิ้วไซส์มาตรฐานเนาะถูกไหม
ใช่ครับ
เขามาจะบอกว่าคนทั่วไปมาจะคิดว่าคนอ้วนจู่เล็กคนผอมจู่ใหญ่คุณคิดว่าคุณน้องแม็กคิดว่ามันจริงไหม
ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะของผมก็ประมาณห้าสิบสี่เกือบห้าสิบหก
พูดในมุมมองของเป็นคนอ้วนหรือคนผอม
อ่าคนผอมก่อนคนอ้วนนี่ผมยังไม่ได้ยังไม่ได้ไม่ได้ไม่เคยเห็นอ่ะอ่าใช่ใช่ครับ
อ่า ไม่เคยเห็นของเขา อ่าแต่ว่าจากการสัมอ่าไม่ใช่สัมผัสด้วยตัวแอดมินเองจากจากการอ่าดูดูบทสัมภาษณ์นะฮะผมจากต่างประเทศนะฮะเขาบอกว่าจริงๆที่เขามองว่าคนอ้วนจู่เล็กเพราะว่าคนอ้วนเนี่ยมีขนาดตัวที่ใหญ่กว่าคนผอมพอตอนดูองค์รวมเราดูว่าเฮ้ยเนื้อก็ใหญ่แขนก็ใหญ่มันเลยกลายเป็นว่าพอตอนมาโฟกัสที่จูซึ่งมันเป็นอวัยวะที่เล็กอยู่แล้วเนี่ยมันก็เลยดูเล็กเมื่อเทียบกับขนาดตัวมันเลยเป็นภาพรวมของจิตวิทยาที่เรามองว่าเฮ้ยคนอ้วนต้องจู่เล็กเพราะว่าเขามีขนาดตัวที่ใหญ่แต่คนผอมเนี่ยโอเคก็แบบกระชับเนาะมันดูขนาดมวลรวมของตัวก็ไม่ได้เล็กไง
ครับ อ๋อ อ๋อ เข้ากับตัวเองพอดี
ใช่เข้ากับตัวเองพอดีมันเลยกลายเป็นว่าไม่ใช่ว่าคนอ้วนจู่เล็กคนผอมจู่ใหญ่แต่เป็นการมองด้วยสายตาแล้วก็สมองของเราตีความเขาเล็กหรือใหญ่จากการมองภาพรวมของน้ำหนักตัวของเขาหรือขนาดตัวของเขานั่นเองอืม
อ่า